คือแขวดีแท้วะ
แต่มาหาเบิ่งคนกินข้าวมาหาผัวเขาหูดังเฮ็ดจั่งใดอืม อืม
ไม่มีปากอยู่
มาหยังย่อยปากย่อยคออยู่
มีปากอยู่มันใส่หูดังไก่มันหูไปตัวแม่งจะสิได้ล้านวิว
ร้านบ่พอแกงได้เศร้า แกงหน่อยๆก็ได้อะใส่ผักเยอะๆ
ดูดขึ้นมานี่ออก <laughs> ออกทั้งหูหลัง
อืมเซากินแล้ว
จะบ่เห็นว่าเขากินเขาได้หลายๆคลิปไปเฮ็ดกินให้มันได้หลายๆคลิปให้มันปังๆคือเขาได้ไปหยัง ดูดขึ้นมานี่ออก <laughs>